คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมสินค้าชนิดเดียวกัน แบรนด์เดียวกัน แต่ขายได้ในราคาที่ต่างกัน แล้วทำไมแบรนด์แบรนด์หนึ่งถึงมีบรรจุภัณฑ์ออกมาหลากหลายรูปแบบ เพราะบรรจุภัณฑ์ที่แตกต่างก็สร้างความรู้สึกที่แตกต่างให้กับผู้ซื้อได้ นอกจากบรรจุภัณฑ์ที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของแบรนด์แล้ว บรรจุภัณฑ์แต่ละแบบยังช่วยดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่ต่างกันออกไป เราเลยจะมาแบ่งปันวิธีการทำกระเป๋าผ้าอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คือกระเป๋าผ้าสายรูด เริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ ผ้าขาวม้า พลาสติกใส เชือกสำหรับทำหูกระเป๋า เชือกสำหรับทำสายรูด ริบบิ้นแบน และกระดาษสำหรับทำแพทเทิร์น อุปกรณ์พร้อม มาเริ่มกันเลย เริ่มจากการเตรียมส่วนประกอบต่างๆของกระเป๋า วาดแพทเทิร์นลงบนกระดาษ และตัดตามขนาดที่ต้องการ ซึ่งเราจะทำทั้งหมด สี่ ขนาดด้วยกัน โดยตัดเป็นขนาดละ สาม ชิ้น ดังนี้นำกระดาษแพทเทิร์นด้านหน้ามาวัดตัดช่องกระดาษที่เราต้องการโชว์แผ่นพลาสติกใส ดังนี้ตัดผ้าขาวม้าตามแพทเทิร์นที่ทำไว้ตามแต่ละขนาด ในการตัดช่องสำหรับโชว์พลาสติกใสนั้น จะตัดเข้าหามุมทั้งสี่ด้านเป็นรูปกากบาท ตัดแผ่นพลาสติกใส ดังนี้ ตัดสายเชือกสำหรับทำหูกระเป๋า และตัดสายเชือกสำหรับทำสายรูด เมื่อเตรียมส่วนประกอบต่างๆของกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ก็มาสู่ขั้นตอนการเย็บขึ้นรูป โดยเริ่มจากการเอาผ้าด้านหน้าที่ตัดช่องสำหรับโชว์พลาสติกเรียบร้อยแล้วมาวาง และเอาแผ่นพลาสติกที่เตรียมไว้มาวางทับและเย็บติดลงไปในขั้นตอนนี้แนะนำให้เปลี่ยนเป็นตีนผีพลาสติก เนื่องจากตีนผีธรรมดาอาจทำให้ผ้าไม่เรียบได้ หลังจากนั้นนำผ้าส่วนหลังมาวางประกบกันกับผ้าส่วนหน้า โดยเราจะเริ่มเย็บจากก้นกระเป๋าตามด้วยข้างทั้งสอง ในการเย็บนั้นเราจะเว้นตรงปากกระเป๋าประมาณ สี่ เซนติเมตร เพื่อไว้ใส่เชือกสำหรับทำสายรูด เย็บมุมก้นกระเป๋าทั้งสองข้าง โดยเราจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วเย็บ กลับด้านกระเป๋า ตามด้วยเย็บหูกระเป๋า โดยเราจะติดลึกเข้ามาในตัวกระเป๋าประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร และมีระยะห่างระหว่างขอบกระเป๋าโดยประมาณตามแต่ละขนาดดังนี้ ต่อด้วยการติดริบบิ้นแบรนด์ตรงกลางด้านบนระหว่างช่องพลาสติก หลังจากนั้นนำขอบบนมาเย็บติดกับตัวกระเป๋าโดยเว้นให้ขอบเกินออกมาด้านข้างประมาณครึ่งนิ้ว พับขอบบนที่เย็บติดเรียบร้อยแล้วลงมาข้างในตัวกระเป๋าตามแต่ละขนาดโดยประมาณดังนี้ เย็บคิ้วกระเป๋าโดยเริ่มจากขอบด้านบน ตามด้วยส่วนของขอบล่าง และด้านข้างขอบกระเป๋าตามลำดับ พับครึ่งและผูกปมเชือกทั้งสองข้างที่เราเตรียมไว้สำหรับทำสายรูด นำไปวางไว้ในขอบกระเป๋าด้านในแล้วเย็บปิด ในขั้นตอนนี้แนะนำให้เปลี่ยนเป็นตีนผีที่ติดซิปเพื่อความสะดวกในการเย็บ เมื่อเย็บเสร็จอย่าลืมใช้กรรไกรตัดที่ปลายเชือกที่เราผูกปมไว้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย วิดีโอชุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาและออกแบบบรรจุภัณฑ์ข้าวสาร กลุ่มข้าวไม่ลืมนา โดยอาจารย์ Sopida Wisansakkul ขอบคุณที่รับชมค่ะ